สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม เจอกันวันนี้พี่น้องครับเริ่มงานวันแรกนะครับ3 มกราคมนะครับพี่น้องครับ ก็มาแบบหวัดลงคอพี่น้องก็ ไม่สบายมา3 วันแล้วพี่น้องครับ ตั้งแต่นู่นแหละ เขาดาวพี่น้องเขาดาวนะครับตั้งแต่วันที่1พี่น้อง หวัดลงคอนะครับผม พอเจอกันวันนี้พี่น้องครับจะพาไปดูชวนชมที่ผมต้องการสายพันธุ์มันนะครับ ดอกเข้ามาแล้วพี่น้องจะพาไปดูสีของดอกนะครับเป็นสายพันธุ์อาราบิคัมพี่น้องครับ หรือก๊อตนั่นแหละนะครับ เป็นชวนชมที่ผมต้องการ เมล็ดมันพี่น้องนะครับต้องการอย่างมากเลย ก่อนอื่นก็จะพามาดูชวนชมที่ไม่บานให้เลยพี่น้อง ตอนนี้เป็นขาวไอหอมมะลิพี่น้องครับ ชวนชม หอมมะลินะครับ ไม่สามารถที่จะบานได้พี่น้องครับดอกมาทีไรพังทุกทีนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้กำจัดหนอนนะครับได้แต่เก็บทิ้งเก็บทิ้งก็ไม่หมดสักทีพี่น้องครับ วันนี้ก็เลยจะ เอาออทุสนะครับออทุสมาฉีดพ่นหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าผมจะทำต้นเดียวพี่น้องครับผมก็จะไม่ใช้ออทุสแบบผสมน้ำฉีด ผมจะเอา พู่กันพี่น้องเอาพู่กันนะครับ เอาไปจุ่มในขวดน้ำยาออทุสนะครับพี่น้องครับผมก็จะเอามาป้ายเอาป้ายเอา จะดูว่ามันจะไล่ได้ไหมนะครับพี่น้องครับเขาบอกว่าออทุส สามารถไล่แมลงได้ครับจริงๆแล้วมันเอาไว้ใช้กับทุเรียนพี่น้องนะครับ สำหรับ ออทุสนะครับ พี่น้องครับ เคมีพี่น้องเป็นเคมีนะครับนี่ จริงเขาเอาไว้ใช้กับทุเรียนนะครับ สารกำจัดไรแดง แอฟริกานะครับพี่น้องครับในทุเรียนพี่น้อง สารกำจัดไรแดง แอฟริกันในทุเรียนนะครับแต่ผมจะเอามาใช้กับ ชวนชมดูนะครับพี่น้องครับ <coughs> ว่าจะบานไหมครับจะใช้ได้ไหมนะครับพี่น้องครับนี่ ถ้าใช้ได้ก็จะได้มาบอกต่อกันไปนะครับ นี่ก็นั่งแต่งรากชวนชมพี่น้องครับเสร็จสับเรียบร้อยหมดแล้วแหละนะครับ 20-30 ต้น ก็จะมี2ต้นพี่น้องครับที่จะต้องแก้ไขใหม่ครับ ผมก็ทำไว้แล้วแหละพี่น้องครับตัดแต่งใหม่ครับ เหมือนมะเฟืองไหมพี่น้อง ผมก็ทำแบบนี้แหละพี่น้องครับผมไม่อยากเลือกรากมันพี่น้อง เวลามันเกิดมาไม่ต้องมานั่งเลือกครับจะเอาตรงนั้นตรงนี้ทำแบบนี้เลย มาดูกันพี่น้องครับ วันนี้จะป้ายปูนแดงไว้หน่อยพี่น้องก่อนจะลงปลูกนะครับ ดูกันว่าวิธีนี้มันจะดีไหมนะครับพี่น้องครับสำหรับการทำรากตะขาบ แบบนี้แหละ ดูแล้วเหมือนมะเฟืองเลยพี่น้องนะครับ จะตัด ก่อนจะเอาลงปลูกก็จะตัดทิ้งไปนะครับตัดยอดมันพี่น้อง <coughs> นี่ ยาวมากพี่น้องครับมันยาว หนึ่งช่วงแขนเลยพี่น้องครับ ก็จะตัดออกหน่อยพี่น้องตัดออก เอาไว้ ให้มันอ้วนกว่านี้ก่อนนะครับ ค่อยมาทำไม้สี ค่อยมานั่งแท่นแต่จะตัดออกก่อนพี่น้อง ตัดทิ้งไปนะครับมันยาวเกินไป เอาไว้ก็เวลาปลูกมันก็โน้มลงพี่น้องครับโน้มลงนะครับ ก็จะตัดไปนะครับ จริงๆไม้สีนี่ผมชอบต้นเตี้ยๆพี่น้อง เดี๋ยวจะป้ายปูนแดงต้นนี้ไว้ก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวมันจะ เหี่ยวก่อนครับ จะป้ายไว้ก่อนครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ป้ายปูนแดงไว้หน่อยพี่น้องนะครับ เวลาปลูกก็แค่เอา ฝาน้ำมาวางไว้พี่น้องนะครับ <coughs> แล้วก็วางต้นชมลงไปปลูกไว้ นี่ก็เป็นรากตะขาบพี่น้อง ลองมาทำสูตรนี้วิธีนี้ดูนะครับ รากมันจะดีแค่ไหนพี่น้องครับ เวลาถ้ารากมันออกมาพี่น้องมันก็ออกมาตรงนี้แหละนะครับตรงนี้ ว่าเราเลือกไว้พี่น้องครับนี่ผมก็เลือกเอาไว้5 เส้นราก5 เส้น6 เส้นก็มีนะครับ เลือกไว้เลย เป็นเหมือนมะเฟืองแหละพี่น้องนะ เวลาปลูกก็ปลูกเหมือนเดิมพี่น้องครับปลูกเหมือนกัน ใช้น้ำยา B1 ช่วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันพี่น้องสำหรับชวนชมที่อยากได้ เมล็ดเอามาเพาะขยายพันธุ์นะครับพี่น้องครับ ส่วนชวนชมที่ถอนมาล้างไว้เรียบร้อยพี่น้องนี่ครับ ยังไม่ได้ล้างอีกรอบเลย ปล่อยไว้เลยก็ได้พี่น้องไม่ต้องไปล้างมัน อันนี้ผมก็แต่งรากเรียบร้อยพี่น้อง เลือกรากแต่งรากไว้เรียบร้อยนะครับก็รอให้รากมันเขียวแบบนี้ก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวจะเอาลงดินปลูกนะครับ ก็วางไว้แบบนี้แหละ ต้นไหนมันยาวก็ตัดทิ้งนะครับตัดให้มันสั้นหน่อยนะครับ ต้นนี้ก็ ผมก็จะเอาพันธุ์เหมือนกันพี่น้องเป็นไม้ดำพี่น้องครับไม้ดำ สังเกตดูนะครับเนี่ย ไม้ข้อดำกิ่งดำนะครับ นี่ดอกอาราบิคัมพี่น้อง ดอกก๊อตนะครับตัวนี้น่าจะเป็น อายาราดำหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่น้องครับเนี่ยเพราะว่าเขา ออกสีดำๆพี่น้องนะครับเอาไว้ ยังไม่ได้เขี่ยเกสรเลยนะครับ ดอกก็ยังบานไม่หมดพี่น้อง ตัวนี้เหมือนกันพี่น้องครับ ก็จะไว้ทำพันธุ์ครับเดี๋ยวเขี่ยเกสร จะติดหรือเปล่าหรอกเขี่ยเกสรไม่ค่อยเก่งด้วย ส่วนต้นนี้พี่น้อง นี่นะครับที่ผมจะเอาพันธุ์มันนะ ดอกเขามาแล้วนะพี่น้องครับเห็นไหมดอกเขามาทุกกิ่งเลยพี่น้อง นี่ สี มาดูสีดอกเขาพี่น้องครับเขามี5 กลีบพี่น้อง5 กลีบ ดอกไม่ใหญ่นะครับดอกเล็ก5 กลีบ การให้ดอกก็1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ8 ดอก9 ดอกพี่น้อง ชอบกิ่งมันพี่น้องครับไม้พันธุ์นี้ชอบกิ่งมัน นะครับ3 วันละมั้งนี่พี่น้องครับก็รอ เขี่ยเกสร เหมือนต้นนี้แหละพี่น้องครับนี่ เหมือนต้นนี้ เป็นไม้ที่จะเอาไว้ทำพันธุ์นะครับ สวยงาม ชอบมากพี่น้องครับนี่ไม้ตัวนี้ผมชอบมันครับ ไม้สมัยใหม่เป็นแบบนี้แหละพี่น้องไม่ทนต่อโรคหรอกนะครับไม่เหมือนไม้โบราณนะครับพี่น้องครับอันนั้นมันทนทาน ทุกวันนี้เขาใช้แต่ยากันเยอะพี่น้องครับใช้ยาเยอะพอมาถึงมือเรามันอยากจะเน่าไวหน่อย อันนี้ไม้โกนกิ่ง โกนกิ่งเลย นะครับ ไม่ได้มาตัดกิ่งแต่งกิ่งนะครับพี่น้องครับหลังจากเขาเกิดมาผมก็ปล่อยเลย กิ่งแบบนี้เห็นไหมนี่เขามี2 ดอกนะครับ2 ดอกพี่น้อง อันนี้ก็เหมือนกัน ดอกเขาก็มาเหมือนเดิมนะครับ บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องไปไล่ตัดกิ่งมันนะครับ แต่ถ้าตัดแล้วมันก็จะแตกออกมาแบบนี้ นี่ เห็นไหมจาก1กิ่งก็จะเป็น2กิ่งทีนี้มันก็จะเพิ่มดอกขึ้นมา เพิ่มดอกนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยกิ่งนี้นะครับพี่น้องจาก1กิ่งก็จะเป็น3กิ่ง เขาก็จะมีดอกเพิ่มนะครับ ก็จะแตกต่างกันกับที่เราไม่ได้แต่งกิ่งมันนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ ชวนชม ที่จะไว้ทำพันธุ์นะครับผม ดอกสวยมากพี่น้อง โครงสร้างของกิ่งมันสวยด้วยเห็นไหม นี่นะครับโครงสร้างพี่น้อง ขนาดมีกิ่งเดียวนะครับนี่แตกออกมาให้ผมเยอะแยะเลยนะครับ เขาอยากอยู่กับเราหรือเปล่า นี่นะครับผม สวยงามต้นนี้สวยพี่น้อง ดอกก็สวยด้วย5 กลีบพี่น้องครับ5 กลีบนะครับส่วนมากมันก็จะมี5 กลีบพี่น้อง7 กลีบก็แล้วแต่มีเหมือนกัน7 กลีบนะครับ นี่นะครับผม ไปแล้วพี่น้องครับพามาดูชวนชม ที่อยากได้พันธุ์มันนะครับนี่แหละพี่น้องครับประมาณนี้นะครับ ไม้นางแท่นนะครับผม ไว้เจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าพี่น้องครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ